กรรมฐานของเมืองไทยสายหลวงปู่มั่น บริกรรมพุทโธ กำกับลมหายใจ เพื่อให้ใจ อยู่กับพุทโธ เพื่อให้ใจอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ใช้คำบริกรรมเข้าช่วย เพื่อให้จิต จดจ่อต่อเนื่องกับลมหายใจมากขึ้น เวลาทำงาน เราก็มีความสุขในการทำงาน มีความสุขมีความขยันอดทนรับผิดชอบ ทำไมถึงมีความสุข เพราะเราได้ละความเห็นแก่ตัว ความขี้เกียจขี้คร้าน อันเป็นเหตุเป็นปัจจัยเนี่ย ทำให้เราไม่พัฒนา เราจึงต้องมาพัฒนาตนเอง ให้มีอยู่มีกินมีใช้ พร้อมกับมีความสุขในการเสียสละไปพร้อมๆกัน เพื่อเราจะได้พัฒนาทั้งกาย ทั้งวาจา ทั้งจิตใจไปพร้อมๆกัน เรียกว่าทางสายกลาง เรื่องคนอื่นก็เป็นเรื่องของคนอื่น ถ้าเรามัวแต่คิดเรื่องของคนอื่น ใจของเราก็ไม่วิเวก ใจของเราก็ไม่สงบ คนเราเนี่ย ไม่ฉลาดนะ เอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาใส่ใจของเราเอง เรื่องคนอื่น พระพุทธเจ้า ไม่ให้เราไปมองดีมองชั่ว มองผิดมองถูกของคนอื่น มันบาปนะ มันผิดศีลผิดพระวินัย ใจมันเศร้าหมอง ต้องมาเน้นที่จิตใจของเรา ให้มีความสุขความสงบ ด้วยการเสียสละ ด้วยการปล่อยวาง ฝึกไว้ปฏิบัติไว้ อานาปานสติ หายใจเข้าสบาย หายใจออกสบาย เราฝึกไว้ปฏิบัติไว้ เพราะเราจะไม่ไปอยู่กับสิ่งภายนอก ถ้าไม่จำเป็น เพราะเรามีเครื่องอยู่ เมื่อเราอายุมากขึ้นมากขึ้น เมื่อเราแก่ เมื่อเราเจ็บป่วย จะไปอยู่กับสิ่งภายนอกมันไม่ได้หรอกนะ บางทีเนี่ย ไปติดกับสิ่งภายนอกมากเกินไปเนี่ย ฝากใจไว้กับสิ่งภายนอก เราต้องมาอยู่กับตัวผู้รู้ ผู้ดู อยู่กับอานาปานสตินี่แหละ ทำให้คุ้นเคย ทำให้ชำนิชำนาญ มันเป็นการทำงานแบบคนมีปัญญา คนไม่มีปัญญาทำงานอย่างนี้ไม่ได้ ทำได้แต่งานหยาบๆ งานภายนอก งานที่ไปแก้ไขแต่ภายนอก แก้ไขภายนอกก็ได้ แต่มันไม่ดีเท่าไหร่หรอก แม้แต่ตัวเองก็ยังแก้ไขตัวเองไม่ได้ แล้วจะไปแก้งานภายนอกให้สมบูรณ์ได้อย่างไร ตัวเองก็ยังยากจนอยู่ จะเอาอะไรไปให้เขา ที่ว่ายากจนเนี่ย ไม่ใช่ยากจนแบบเงินทอง แต่ว่ายากจนความดี ยากจนศีล ยากจนสมาธิ ยากจนปัญญา เมื่อยังยากจนอยู่แบบนี้ จะเอาอะไรไปให้เขา ทุกคนต้องมาเจริญอานาปานสติ หายใจเข้าหายใจออกสบาย หายใจเข้าหายใจออกมีความสุข เป็นอันเดียวกันกับพุทโธพุทโธเนี่ย พุทโธก็เป็นอันเดียวกันกับพองหนอยุบหนอ เรากลับมาตรงนี้ กลับมาอยู่ตรงที่ใจ กลับมาอยู่กับลมหายใจ เวลาเราไปไหนเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราทำให้มันสอดคล้องกันไปอย่างนี้ด้วยการเอาธรรมะเป็นหลักเป็นใหญ่ด้วยความเสียสละ อานาปานสติทุกคนต้องมี ต้องอยู่กับ ลมหายใจให้ได้ ต้องทำไปอย่างนี้เรื่อยๆ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ก็อยู่กับอานาปานสติ พระอรหันต์ ท่านอยู่ด้วยอานาปานสติ รู้จักความคิดรู้จักความปรุงแต่ง ไม่ไปวุ่นวายมันก็สงบมันก็เย็น แต่ที่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีเครื่องอยู่ อยากรวยก็ไม่รวยอยากจนก็ไม่จนมันก็เท่าเก่านะ อยากจะเหาะได้มันก็ไม่ได้ อยากให้มันช้ามันก็ไม่ช้า อยากให้เร็วมันก็ไม่เร็ว ความอยากมันกดดันเราเกิดเป็นความปรุงแต่ง เราต้องมารู้จักความปรุงแต่งนะ อย่างที่ถามกันว่า นิพพานเป็นยังไง นิพพานก็คือรู้จักอารมณ์รู้จักความคิด ไม่วุ่นวายไม่ปรุงแต่งอย่างนี้แหละ เราจะได้ตัดกรรมตัดเวรตัดภัยให้เข้าใจอย่างนี้ ถ้ารู้จักความคิด รู้จักความปรุงแต่งไม่วุ่นวาย ปัญหามันก็ไม่มีก็มีแต่ความสุขมีแต่ความเสียสละ ต้องพัฒนาไป ถ้าเราไม่เสียสละมันก็เห็นแก่ตัว เหมือนคนเราเนี่ย ไม่อยากแก่มันก็เป็นทุกข์ ไม่อยากเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นทุกข์ไม่อยากตายมันก็เป็นทุกข์เพราะถึงจะอยากไม่อยาก มันก็เป็นความปรุงแต่งทั้งนั้น ต้องรู้จักอารมณ์รู้จักความคิด ชีวิตมันถึงจะมีความสุข เราต้องแก้ไขตัวเองใหม่ ให้ตัวเองเคารพกราบไหว้ตัวเองได้ ต้องมีศีลห้าเป็นหลัก ศีลห้าศีลแปดจนกระทั่งถึงศีล227ศีล311ก็เป็นยานพาหนะให้ถึงพระนิพพาน ตามกฎอิทัปปัจจยตาของพระนิพพาน